จ้ามากินข้าวไกลมาก โอ้ไม่ค่อยหิวนะแต่ลมออกเลย <laughs> มากินข้าวถึง8 ริ้วเชียวนะจากเยาวราชเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันพี่น้อง อู้เย็นช่ำ
ห้องเลิศเวอร์
ซักผ้า
เราจะมายุงกัดใช่ไหมเดี๋ยว
ลูก
ก่อนก็ไม่เห็นจอ
ฮะ
ลาบูบูลาบาบา
แล้ว
เฮ้ยมึง นั่งได้ไหม
เออ
อะไรนั่งหัวโต๊ะเหรอ
เออมันนุ่ม
เอามาไม่
อ๋อมันจะร้องเพลงเหรอ
เออนะครับเอามาให้
อ๋อเขาสั่งไว้แล้วโอเค จัดไป
ไม่หนูสั่งแค่หมูกระทะเดียวแม่แล้วเรามาสั่งกับข้าวข้างนอก
ข้าวสั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มเลยครับ สวยนะยะลอน เมื่อคืนอิจฉาละเซ่
ใช่แม่
มึงมีกับเขาหรือเปล่าเจ ก็มีไม่เยอะหรอก อีเป็นกระเป๋ามึงล่ะ
พี่รับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีครับ
เอาน้ำเปล่า
แม่เอาอะไร
เอาโค้กใหญ่
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมแล้วก็อะไรแม่เอาอะไรเพิ่ม
แซงสมแบนหนึ่ง
ว้าว
ได้ครับ
รับเครื่องดื่มไป หนูเสียบปลั๊กนั่น ออเดิร์ฟเหรอคะ
คือเมนูออเดิร์ฟค่ะ
อันนี้คือแบบว่า
เบา
สัมมนาคุณนะเมื่อวานไม่ไป
หรือทำเหมือนพี่สิแปดหน้าหมี
20วันนี้พี่600นะ อีนี่พี่500
500
โจรอ่ะ
พี่500แล้วพี่แปดมันสุด
สงสารใครบางคนที่ลืมน้ำจิ้มนะ
ไม่งั้นละแม่
คิดได้ไงเนาะ ก็ไหนบอกว่าของย่างมันอร่อยอยู่แล้วแม่กินกับน้ำจิ้มเมื่อคืนก็พูดอยู่
มึงไม่น่าพลาด
มึงไม่สั่งเพิ่มอีกควาย
พี่ขอน้ำจิ้ม น้ำจิ้มขวด
ได้ครับ
โอ้ ลูกบะเอฟ แกะซิลูกแกะซิโชว์ซิกินซิ
ตัวใหญ่มาก
น้ำจิ้มผ่านไปลูกคิดถึงในถุงไหม นี่น้ำจิ้มลูกนี่น้ำจิ้ม โซะเข้าไป
เดี๋ยวสดเลย
สดเลยเออ
เป็นไง
นี่เขาบอกกินเป็นไม่เสียของ ดอกไม้กินไม่ได้นะลูก ดอกไม้กินไม่ได้นะคะลูก
อะไร
นี่แม่ขอสองตอนพอ
ฝั่งโน้นเจคิดว่า
อ่ะลูกยกคาบ เอาหมูอาจารย์หมูออกมาลูก อาจารย์หมูเทน้ำซุปลงเอาน้ำซุปลง เออ มันจะได้เคลียวเป็นชิ้น น้ำจิ้ม เดี๋ยวแม่ขอช้อนหนึ่ง เอาไปเลย เพราะว่า ฉันจะกินอยู่แต่ฉันกินช้า อุ้ยหอยใหญ่อีหลีเนาะ
หอยใหญ่
ใหญ่มาก
หอยใหญ่เนาะ เฮ้ยพูดเรื่องหอยแล้วปิงบอกโอเค
หอยใหญ่
ปิงชอบ
หอยใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเจ้ากระดองหอยสินะ <laughs> มา
กินแล้ว
ปกตอดน้ำเขา เต้าหู้ หอย
มันหนึ่งอย่างเดียว
เขาลวกพอดีมากเลยนะ แล้วฉันไปเทน้ำจิ้มออกทำไมวะ
เอาหมูไหม
โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
เอาเส้นหมูปะ
แซ่บพี่น้อง
เอาหมูเดียวเนาะ หมูกับสามชั้นปะ
กุ้ง
อีเวน
ก็สั่ง
ไม่หมึกไม่หมึกเอาแค่ไม่หมึกไม่ปลา
เออไม่เอาหมึกกับปลา
ไม่มีใครกินหมึกเหรอ
ไม่ค่อยมีคนกิน
มันก็สั่งใหม่ อร่อยแต่ว่ากินยาก
พี่หมอเข้าไปกับเพื่อนเลย อืม อันนี้ก็เป็นสาวโสดอะสิ
คนนี้ก็โสด
คนนี้โดนตีเลย
สดชั่วคราว สดแบบแวบๆเหรอลูก
วันนี้โสดพรุ่งนี้ออกข่าว
เอาข่าวคือแม่มันมีข่าวนะที่ว่าสาวจีนอ่ะ มา ที่โดนเราหลักมา โดนยิงตาย
อุ้ย
ที่แปดริ้วอ่ะ
อุ๊ยน่ากลัว
อืม
อันนี้ไงคนจีนผู้หญิงอ่ะ
เธอโสดคนไหน
อืม
อุ๊ยพี่เขาด่ามึง
ที่เอา
สตอผัด กะปิ อ่ะไปเลยลูก ผัดไปเลย
จิมกินไหม
อะไร กินคือมึนของดีนะมึงเล่นแบบ
กินไปดิ
สตอแบบแน่นมากเลยครับ
สตอเป็นเม็ดเลยนะมึง อันนี้เขาทำ
เขาไม่หั่นสตอให้เลยเหรอ
อันนี้มึงเห็นนักเรียนปะเวลากินนะมันมีวิธีนะมึง อาปากกระดกกวาดลงมาอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปพี่เจ มึงถือดิมึงถือมึงถือ
อีเหี้ยกูไม่ใช่อันนี้เขาคือเขาพูดกันมา
ไม่ใช่เจมึงถือถือจานนี้
ไม่เอากูไม่ถือแต่มึงแกล้งกูอีเวนต์มันจะให้กูแบบว่าลงปะกูสตอ มึง
สตอรี
กูรู้แหละ
มันรู้แต่มันก็ยอมทำตามนะ
อืม บอกกำลังดีเจ
เป็นเม็ดใหญ่เลยเหรอเขาไม่หั่น
เอามาเมื่อกี้ยังติดเพดานแม่อยู่เลย อันนี้ลาบทอดนะคะ เราก็จะตอดอันละชิ้นสองชิ้น
เราเขาไม่หั่นหรอ
เป็นกระแกล้ม เอาเลยค่ะลูกค่ะ
ใช่ไหม ไหม
แม่ไว้ตรงไหนแม่นี่เต็มแล้ว
นี่ไงตะแคงเอาจะน้ำจิ้มขึ้น <coughs> ได้มันต้องได้สิ ไม่ได้ก็ต้องให้มันได้
ได้ไหม
แม่ก็จะเปลี่ยนจานละ ไม่รู้จานไหนจานจริงไม่รู้จานไหนจานปลอมละ
ทำไมอ่ะเจลี่จะยังไม่โอน แสดงว่าอยู่ด้วยกันนั่นแหละทั้งนั้นอ่ะ
ใครมีช้อนใครไม่มีช้อนบอกนะ อีบีไม่มีใช่ไหม
อืม
ใครไม่มี
เนี่ยแม่
อืม
โอเค เกินหนึ่ง
เอาน้ำเขาไปไหนอ่ะ
เปิดทีวีเลยไหมเจ๊
จะถามน้องหน่อยห้องใคร ได้กินไหมบี
ปกติมันเป็นก้อนกลมๆแต่มันก็
อืม
แล้วเขากะจะทำให้มันคง
ระเบิด
น้ำมันไม่โกง
อ่าหรือเปล่า
ได้อยู่แต่ไม่ร้อน
แต่อร่อย
ข้าวผัดนายกคือข้าวผัดกะเพราคลุก เราต้องลอง
หรอ ครั้งแรกเอาตรงปะครั้งแรกคิดว่าไอ้นี่
แม่ท้วง
ข้าว ผัดรถไฟอ่ะไอ้ที่ว่าใส่ซีอิ๊วดำ
อ๋อซีอิ๊วดำมาเหรอแล้วก็ใส่ไข่
ใช่มันจะ ใช่
อ่ะเอาไปลูก
ข้าวผัดรถไฟคืออะไรกินกันคือรถไฟ
ข้าวผัดรถไฟก็คือสมัยก่อนนู้นเขาขายในรถไฟมันจะเป็นข้าวผัดดำๆ
อืมเด็กแก่มากเลยอ่ะรู้จัก
ใส่ซีอิ๊วอ่ะ
ข้าวผัดรถไฟอ่ะ
มีปัญญาแท้ไหม
เขาเรียกข้าวผัดรถไฟไงมึง ก็ไม่ใช่ซีอิ๊วดำไง
วางเลยครับ
ข้าวมันจะออกสีดำๆอ่ะ
เออเออเออ
เออ แล้วมันก็จะมีอะไรนะ
เคลียร์พื้นที่ลูก
มีมะเขือเทศมีอะไรแบบครบแบบครบหมดเลยอะบีมีมะเขือเทศมีอะไรอันนั้นคือข้าวผัดโบราณข้าวผัดรถไฟ
ใช่ป่ะ
หรืออีกชื่อหนึ่งคือข้าวผัดโบราณไง
ข้าวผัดเขาเรียกข้าวผัดซีอิ๊ว
เดี๋ยวตาม เอา
แป๊บนึงพี่
อ่ะ กูคิดว่าหล่อนโทรศัพท์อีเจเป็นของกูเอาวางไว้ก่อนเลย
ชิมกันพี่น้อง อย่าหาว่านะ ได้นะ
เจ๊เปิดไฟ
เอาไฟแรง
ได้นะเบน
เดี๋ยวเหมือนอะไรนะอีบีมเคยดูคลิปนี้ปะ
ได้ลูกได้
ที่มันทำสุกี้อ่ะ
เอางี้ออกมา
แล้วมันกำลังถ่ายคลิปมันบอก
เอานักขยับไปอีก
เออมึงปิดไฟเลย
แม่วันนั้นแหละแม่
แล้วเพิ่มก็ปิดไฟ
เต็ม
โอ้ย อีเหี้ย
เต็มแล้วแม่
เอียงจานสิคะโอะเอียงองศา เออ เป็นเด็กเสิร์ฟไม่ได้นะเนี่ย
แม่เอาไว้ไกลแม่ไม่ได้กิน
ๆเป็นเด็กเคียค่ะ
นี่ได้รสชาติได้เลย
เอาเป็น feel แบบขี้เมาเหรอ
ไม่มันเป็นข้าวผัดกะเพรานี่แหละ
ผัดกะเพราขี้เมาเซเว่นค่ะมึง
อ้าวเหรอ
235อืม ใช่นะลืมนะ ของสีดำอ่ะ
อร่อยอยู่นะ
เคยอ๋อเคย
ฉันจะกินกี่ช้อนเนี่ย
แต่มึงลองไหม
มึงไม่ชอบเหรอ
เหมือนเลย
มึงชอบไหม
กินได้เลิศดี
โรยพริกน้ำปลาหน่อยนึงเป๊ะเลย
อันนี้ก็เผ็ดเลยนะ
มันจะได้ความหอมน้ำปลา
ไม่มีช้อน
อืม
ได้ไงเช็คดูเช็ครสชาติหน่อย
ไม่ยากขนาดนี้ไม่ใช่แบบนี้ยากขนาดนี้แค่ไว้ในเนื้อไม่ใช่ไปไม่ใช่นะ
จริงๆข้าวผัดมันต้องหุงแล้วก็แช่ทิ้งไว้วันนึงแล้วมาผัดข้าวมันจะร่วน
นี่มันทำไมมันก้อนๆอ่ะ
อันนี้มันหุงแล้วก็ผัดเลยนะ
อืม
อ่อน
เหมือน
ก็อย่างที่แม่พูดแหละถ้าเขาให้พริกน้ำปลามาด้วยก็จะโอเค
นี่ไง
นี่ไงลองดูพอราดพริกน้ำปลาเข้าไปมันจะใช่เลยไง
นี่ไง
ถ้ากินข้าวผัดกะเพราหรืออะไรมันต้องโรย
มันต้องเค็ม
เออมันต้องมีกลิ่นน้ำปลาขึ้นมา
กินเข้าไปแล้วเค็ม
ๆเป็นหนักดก
อืม
อ่ะได้ไหม ได้
มึงเคยดูคลิปในคลิปมันมีไอ้นางอยู่สวีเดนป่ะพี่นางป่ะ
อืม
ที่เขาไปเอาปูอะแม่เขาบอกว่าคนสวีเดนไม่กินห้อยกับปูใช่ไหมห้อยแครงอ่ะไอ้ยห้อยนางรมห้อยนางรม
กิน หอยนางรมก็กินฝรั่งเขาก็กินมันมีขาย